ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
มาส่งกำลังใจให้กับพลอยนักศึกษาเอกดนตรี วันนี้พลอยจะคว้าทุนขยายร้านอาหารทะเลได้อย่างที่หวังหรือไม่ เรามาเอาใจช่วยเธอกันครับ
คณะที่เรียนเนี่ยคือคณะที่ฝันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชอบดนตรีมาตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ประมาณช่วงป สี่ ก็อยู่วงดุริยางค์
อ๋อ
แล้วค่ะ
เป่าแทมเป็ตมาตลอดป่ะคะ
ตอนนั้นเล่นเมโลเดียนค่ะ
ไอตัวเหมือนคีย์บอร์ดนะแค่เป่าเออเออเออเล่นเมโลเดียนแล้วเล่นไปกี่ชิ้นเนี่ยเมโลเดียนเล่นได้หนึ่งละแทมเป็ต
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็ นิ้งหน่อง
มิงหน่องมิงหน่องเออ
ค่ะแล้วก็พอขึ้นมามัธยมก็จะเล่นเป็นแตรฝรั่งเศสอะค่ะ เป็นฮอน
อา French horn อ่า
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นทรัมเป็ต
เป็นแทมเป็ตมีเครื่องอื่นอีกเล่นได้อีกไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ <chuckles>
อ่าอ่าอ่าเล่นเป็นส่วนเป็นเครื่องเป่าเหรอแกวงหนูก็ไปกับเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> เจ๋งอ่ะแล้วเป็นแกวงสาวอ่ะเออโอ้โหไอ้นาคไม่เป็นอันบวชเลยให้มีแกวงสาวด้วยเว้ย <laughs> สนุกไหมไปออกแต่วงกับเขา
สนุกค่ะ
นี่คือทางบ้านสนับสนุนเรื่องความฝันเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
อยากเรียนได้เรียนเลย
ใช่ค่ะ
เขาไม่ทักท้วงอะไร
ไม่ค่ะ
อ๋อทั้งทั้งที่นี่ก็ไม่ใช่ครอบครัวหนูตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
เออเป็นครอบครัวที่อุปการะหนูมา
ใช่ค่ะ
อะไรทำให้ หนูและครอบครัวนี้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ขนาดนี้มันอบอุ่นมากเลยอะ
เขารักหนูเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ตั้งแต่เดือนหนึ่งอะค่ะ อยู่กับเขาใช่ค่ะ
ตั้งแต่เดือนหนึ่งเลย เออหนูจำความได้ก็ความทรงจำแรกก็คือบ้านนี้
ก็คือใช่ค่ะ
ความทรงจำแรกทำในสัมผัสหนูก็คืออ้อมกอดของครอบครัวนี้
ใช่ค่ะ
ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นคนนอก
ไม่เคยค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวกันตลอด
ใช่ค่ะ
พี่สาวรักหนูเหมือนเหมือนพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็กเหรอ
ใช่เลยค่ะ
เป็นเพื่อนเล่นกันมา
ค่ะเขาเขาช่วยแม่เลี้ยง
น้อง เขาช่วยแม่เลี้ยง
ตั้งแต่เด็กๆใช่ค่ะ
เรียกว่าคล้ายๆเป็นแม่คนหนึ่งแหละ
ใช่ค่ะ
น้องสาวห่างกันเยอะไหมคะ
ประมาณสองปีค่ะ
ประมาณสองปีหนูก็คงไม่ทันที่จะเลี้ยงน้อง
ค่ะ ค่ะ
เออเออแต่ก็เป็นเพื่อนเล่นกันมา
ใช่ค่ะ
อะไรคือความสุขในการได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้
เพราะว่า ครอบครัวเขาแบบ เขารักหนูแบบจริงๆอะค่ะ
หนูสัมผัสได้
ใช่ค่ะ
เขาดูแลหนูยังไงบ้าง
ก็คือส่งเสียเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
อืมทุกอย่าง
ใช่ค่ะ อยากได้อะไรก็ซื้อให้
นี่คือพลังแห่งความรักนะ มันมากกว่า มันสามารถทะลุกำแพงเลือดเนื้อเชื้อไขไปได้มันสามารถทำให้ ชีวิตที่หลายคนเมื่อเจอทางเลือกแบบนี้อาจจะมีปัญหาไปเลยแต่ด้วยพลังของความรักมันทำให้ความฝันเล็กๆความฝันหนึ่งมันเป็นจริงได้ต่อหน้าต่อตาพวกคุณท่านผู้ชมอยู่ณขณะนี้ เรื่องราวของพลอยครับสุดยอดน่ารักมากน่ารักมากขอเสียงปรบมือให้ความรักนี้เลย เป็นไงครับพี่เบนซ์
ก็น้องพลอยถือว่าโชคดีมากๆที่ได้เจอครอบครัวดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็น ครอบครัวที่รัก รักรักเราจริงๆซึ่งเราก็ไม่ใช่ลูกใช่หลานแท้ๆจริง อยากให้เรา เป็นคนดีแล้วก็ตอบแทน พ่อกับแม่ที่ที่เลี้ยงเรามาญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับส่วน เรื่องดนตรีครับเป็นเด็กดนตรีเหมือนกันพี่ก็เป็นนักดนตรีเหมือนกันครับพี่ก็ เป่าแตรวงเหมือนกันพี่ก็เป็นมือทรัมเป็ตเหมือนกัน
นี่
ใช่ครับเป็นมือทรัมเป็ตเหมือนกันตั้งแต่มัธยมอยู่วงโยอะไรเงี้ยครับอยู่วงโยวงโปงลางอยู่หมดเลย พี่ก็เป็นกำลังใจให้ ให้น้องพลอยนะครับทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้แล้วก็ตอบแทนบุญคุณครอบครัวให้ได้ดีที่สุดครับเป็นกำลังใจให้ครับน้องพลอย
ขอบคุณครับอ่ะพลอย ตอนนี้แผนก็คือถ้าเรียนจบปุ๊บเราอยากจะไปสอบครูแต่ระหว่างรอสอบครูซึ่งไม่รู้ว่าจะสอบติดในรอบแรกหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องมีอาชีพของเราถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่าต้องการขยายสาขาหรือว่าต้องการเพิ่มปริมาณหน้าร้านมากขึ้น
ขยายสาขาค่ะ
อ่าจะเป็นสาขาของเราเอง
ใช่ค่ะ
ใช้เงินทุนสักเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทก็เริ่มต้นได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ คุยด้วยเสียงโมโนโทนอย่างนี้นะอยากฟังเสียงร้องนั่นแหละว่าจะเป็นยังไง <laughs> ขอหนึ่งบทเพลงครับเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์เพลงนั้นก็คือเพลง
ขอคุยด้วยได้ไหมค่ะ
จากพลอยครับ
เมื่อเจอปัญหา รุมเร้ามากมายเกินจุดที่ใจจะรับไว้เพียงลำพัง เขื่อนความเข้มแข็งถูกกระแสน้ำตาท่วมทัง ใครจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายให้พึ่งพา จะบอกแม่พ่อก็กลัวท่านพลอยทุกข์ใจ จะไม่บอกใครบาแบกไว้ก็เริ่มอ่อนล้า เปิดกระเป๋าสตางค์หยิบเบอร์โทรที่เธอให้มา คงถึงเวลาใช้สิทธิ์โทรหา สักที ขอคุยด้วยได้ไหม ยืมความห่วงใย มาใช้พยุงใจนี้ ฟังเสียงคนที่เข้าใจ สักคำสองคำยังดีอย่างน้อยก็รู้ว่ามีคนช่วยรับฟังปัญหา ขอคุยด้วยได้ไหม ระหว่างรับสายยุ่งงานอะไรอยู่นะ ขอบคุณที่ให้โอกาสรบกวนเวลา หนึ่งคำปรึกษาหมื่นหยดน้ำตา หยุดไหล เธออาจสับสนในใจน่าดู ที่ใครไม่รู้นำปัญหาโทรมาสุมใจ อยากให้รับรู้ทุกถ้อยคำที่เธอทำไทย มีค่าต่อใจ คนไม่มีใครเหลือเกิน ขอคุยด้วยได้ไหม ยืมความห่วงใย มาใช้พยุงใจนี้ ฟังเสียงคนที่เข้าใจ สักคำสองคำยังดีอย่างน้อยก็รู้ว่ามีคนช่วยรับฟังปัญหา ขอคุยด้วยได้ไหม ระหว่างรับสายยุ่งงานอะไรอยู่นะ ขอบคุณที่ให้โอกาสรบกวนเวลา หนึ่งคำปรึกษา หมื่นหยดน้ำตา หยุดไหล เธออาจสับสนในใจน่าดู ที่ใครไม่รู้นำปัญหาโทรมาสุมใจ อยากให้รับรู้ทุกถ้อยคำที่เธอทำไทย มีค่าต่อใจ เงาเงาดวงนี้เหลือเกิน
เป็นไงบ้างครับพี่เบนซ์น้องพลอยของเรา
ครับน้องพลอยก็ ร้องร้องร้องดีครับแต่อาจจะ แบ่งวรรคหายใจยังไม่ ไม่ดีเท่าไหร่ครับมันเลยทำให้แรงมัน น้อยหมดอะไรเงี้ยครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องพลอยครับ
ขอบคุณครับพี่พีครับ
อยากให้กำลังใจน้องพลอยนะครับกับเส้นทางชีวิตของตัวเองวันนี้ ถือว่าหนูทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ในวิดีโอนี้คือแบบคือสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีความตั้งใจมั่นใน การเรียนการศึกษาเพื่อที่จะจะก้าวไปสู่ความสำเร็จคือการเป็นครูนะครับ วันนี้เห็นแวว เห็นแววความเป็นครูแล้วอีกอีกไม่กี่เท่าไหร่ก็ก็ ก็น่าจะได้เป็นแล้ว <laughs> เพราะว่าหนูมีประสบการณ์ เป่าแตรหรืออะไรก็ตามแต่ที่หนูชอบในเรื่องของดนตรีมันมันสมบูรณ์มากแล้วรวมถึงการร้องเพลงในวันนี้ถือว่าเป็นคนเสียงดีมีพรสวรรค์เข้าใจวิธีการร้องทั้งหมดเลยนะครับการสื่อสารท่อนแรกท่อนสองนี่คือกระทบเลย ฟังเสียงถ่ายทอดอารมณ์ออกมาคือกระทบรู้สึกได้กับเพลงเลยนะครับผมแต่พอฟังท่อนฮุกมาแล้วเหมือนแรงแรงมันไม่พอหนูเติมแรงมาน้อยไปนิดนึง ทั้งๆที่มันสามารถไปได้ ขอคุยด้วยได้ไหมมันไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ หนูเติมมาได้อีกเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเบาเพราะว่าเพลงนี้มันเล่าอารมณ์มาแล้วตั้งแต่รอบ ท่อนหนึ่งท่อนสองมันเล่ามาพอดีละแต่ถ้าจะเติมแรงไปท่อนฮุกสักนิดนึงอ่ะพี่พีว่าไม่ผิด
มันจะโดดเด่นขึ้น
อ่ามันจะโดดเด่นและมันจะทรงพลังมากขึ้น มันก็เลยมีอาการแกว่งในบรรทัดที่สองของท่อนฮุกอ่ะ นะครับฟังเสียงคนที่เข้าใจสักคำเนี่ยมันมันแกว่งเห็นได้ชัดเลย พอขอคุยด้วยได้ไหมครั้งที่สองท่อนฮุกก็มีอาการแกว่งอีกเหมือนดันไม่ถึงแค่นั้นเองครับคือที่เหลือคือแบบร้องได้ดีมาก นะครับผม
ขอบคุณครับ เชิญพี่แอนครับ
ค่ะก็จริงๆอยากจะบอกพลอยว่าจริงๆบางทีชีวิตคนเรามันก็มีอะไรที่มันแบบซับซ้อนเนอะ
อืม
บางทีอย่าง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 แอนเองอย่างเงี้ยนะแอนก็ไม่เคยเห็นหน้าคุณพ่อ ไม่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 เคยรู้ว่าแบบว่าพ่อแบบว่าเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าเราก็มารู้ทีหลังอะไรเงี้ยก็คุณแม่ก็อยู่มากับคุณน้าอะไรเงี้ยด้วยซ้ำไปคุณยายเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีพอเราค่อยๆพอเราเจริญเติบโตขึ้นโตขึ้นเราเรามีประสบการณ์ในการทำงานอะไรทุกอย่างมันก็จะมันจะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นบางทีเราเราไม่ต้องรอให้ใครมาเติมความสดชื่นให้เราในชีวิตเราเราเติมมันเองทุกวันมันจะทำให้ชีวิตเราเบิกบาน สดสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะเป็นพลังเป็นกำลังใจให้พลอยใน ในในตรงนี้เนาะส่วนเสียงร้องเป็นคนที่มีเสียงที่เป็นบุคลิกพิเศษของตัวเองนะแต่ว่าวันนี้ไม่รู้อะไรมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบตาพลอยเหนื่อยๆ <laughs> มันก็เลยดูเหนื่อยๆไปนิดนึงถ้าแบบเติม feeling ในการร้องเพลงเข้ามาสักนิดนึงมันจะทำให้ทุกอย่างมันจะสมบูรณ์มากขึ้นไปกว่านี้แต่อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากค่ะเก่งค่ะ
อืม อืม ขอบคุณครับเชิญครับคุณสลาครับ
จริงๆครูชื่นชมน้องพลอยนะลูกที่มาถึงตรงนี้แล้วหนูเข้าใจชีวิต เข้าใจทุกอย่างเลย แล้วก็ปรับใจได้แล้วไม่ใช่แค่ปรับตัวนะปรับใจได้แล้วเพราะฉะนั้นลุยไปข้างหน้าเลยลูก บางเรื่องบางราวพอเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องตั้งคำถามกับมันบ่อย
อืม
แล้วเราก็จะมีความสุขแล้วก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็ลุยไปให้ถึง และครูก็รู้สึกเห็นด้วยกับการที่หนูอยากเป็นครูนะ เห็นเห็นหนูในในในวิดีโอหนูรู้สึกมีความเป็นครูสูงมาก
ใช่
<laughs> อยากให้อยากให้มีประสบความสำเร็จนะลูกนะ ไปให้สุดไปให้สุดตั้งใจแล้วก็ไปให้สุดนะครับ ส่วนการร้องเพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ดังในยุค เสียงรอสาย
อืมอืม
เป็นยุคก่อนยุคดิจิตอลแต่มีมือถือแล้วนะ
อืม
และโลกทั้งใบนี้กำลังมีความสุขกับการมีเสียงรอสายในโทรศัพท์
อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้น้องพลอยร้องภาพรวมถือว่าเป็นคนร้องเพลงเป็นนะลูกจังหวะทำนองเก็บรายละเอียดได้หมดเลยลูกเอื้อนก็มีมีครบแต่มีจุดอ่อนอยู่สองอย่าง หนึ่งคือพลังมันเหมือนว่ามันเหนื่อยๆลูก นี่ทำยังไงมันจะกระปรี้กระเปร่า อันที่สองคือ อันนี้ครูไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะต้นทุนหรือหนูประมาทนะคือเสียงมันสั่นลูก มันสั่นในเส้นเสียง อันนี้ต้องถามใจตัวเองแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่ได้ประมาทแต่มันสั่นแสดงว่าเป็นเรื่องต้นทุน แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันสั่นเพราะประมาทก็ค่อยแก้ไขในโอกาสต่อไปจุดอ่อนมีแค่สองข้อลูกเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ
ถึงหน้าที่ของแชมป์หนึ่งสมัยกันพระเอกลิเกเสียงสวรรค์วันนี้เขาจะรักษาตำแหน่งแชมป์เพื่อเข้าไปหมุนวงล้อคว้าทุนไปปิดหนี้ให้แม่ได้เพิ่มเติมหรือไม่มาเอาใจเชียร์เขากันครับ
วันนี้มากับพี่สาว
ค่ะ
ทำไมหน้าเหมือนกันน่ะ
เป็นฝาแฝดกันค่ะ
อ๋อฝาแฝดเหรอ
เมื่อวานนี้เราได้เห็นลีลาการแสดงของกันไปแล้วมาดูว่าพี่สาวทั้งสองของกันจะวาดลวดลายอะไรให้เราได้ชมกันบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่เนี่ยพูดจาแบบเนี้ยเหมือนไม่ให้เกียรติหม่อมฉันเลยนะเพคะเสด็จพี่
เอาด่ากลับสิ
จะไม่ให้เกียรติได้ยังไง
ทำไมเหรอเพคะ
ก็เมื่อพี่เนี่ยเป็นเมียน้อยเอ้ยพี่เนี่ยเป็นเมียหลวงตายแล้ว
งงงง
ส่วนเธอเนี่ยเป็นแค่เมียน้อยแต่ยังมาทำสีท่าปากกล้าล้อร้ายค่ะกับพี่แบบนี้ได้ยังไง
เออ
อย่าตื่นเต้นสิเพคะเสด็จพี่
พี่ จัดเต็มสิเพคะ
โอ้โห
ที่เสด็จพี่พูดแบบนี้คือเสด็จพี่จะมีเรื่องกับหม่อมฉันใช่ไหมยังไงพี่ก็ไม่ยอมต้องให้น้องการแบ่งวันให้เธอเนี่ยสองวันที่เหลือเนี่ยของพี่
เออ เออ
ได้เหรอเพคะเสด็จพี่และอย่างนี้มันจะสมดุลและลงตัวได้ไงเหรอเพคะเอาอย่างนี้แล้วกันวันจันทร์ของเสด็จพี่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ของหม่อมฉันแล้วกันนะเพคะ
เออ เออ
ดูเหมือนหนูจะขาดทุนนะคะ
ต้องไม่ได้แล้
ขอบคุณนะคะ
ว เฮ้ยน่ารักน่ารักอ๋อมันต้องอยู่สถานการณ์นะคือคือคือใครเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องแซวกันไปหยอดกันไปเฮ้ยตอนเด็กๆชีวิตคงสนุกนะเหมือนเล่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเราเล่นไอ้กระบี่ไร้เทียมทานกันท้ายซอยอ่ะเออแต่เขาจะร้องกันเป็นลิเกเนาะเออแล้วมีเครื่องพร้อมด้วยอ่ะเออเอาล่ะวันนี้พร้อมสู้ต่อไหม
พร้อมค่ะ
เพื่อคณะของเราปลดหนี้ให้แม่นะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งบทเพลงเพื่อไปต่อนั่นคือเพลง
นิรันดรค่ะ
เชิญรับฟัง
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ่อ เคยผิดหวังกับคำว่าหัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อ มันก็ท้อแต่หูสึกบ่ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร คนที่คอยฮักแท้มาดน พออีกคนที่พร้อมย่างกันไป สวรรค์คงหาผู้ได้ในคำอ้อนวอน คนสุดท้ายที่เฮาสิฮักฮักสิดนบ่คือเธอก่อน คือกับตอนเคยเจ็บมาย้อนบ่ฮู้ว่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุ ลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดรให้มันเป็นนิรันดร์สองเฮาสิหา กันให้มันเป็นนิรันดร์ เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้นเฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้นสิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร อยากให้การพอกันเทื่อนี้ เป็นนิรันดร
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ โหยเลิศอ่ะมัน มันเหมือนฉากบอกรักยังไงไม่รู้อ่ะในเวลาเล็กเล่นลิเกเรามีอย่างเงี้ยมีร้องเพลงสลับไปด้วยไหม
มีมีค่ะ
เพลงนี้ใช้ด้วยไหม
ก็มีมีใช้ไปร้องด้วย
ไปร้องเป็นฉากบอกรักกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นไงไม่น่าเมื่อกี้โอ้โหคนดูโดนตกกับผมโดนไปแล้วหนึ่งนะเมื่อกี้เป็นไงบ้างเบน
อืม เพลงนี้รู้สึกน้องกันจะร้องแบบ ได้สบายขึ้นนะครับแล้วก็สื่อสารอารมณ์ได้ได้ได้ดีได้ดีขึ้นกว่าเพลงก่อนๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่า จะจะร้องแล้วแบบรู้สึกแบบผ่อนคลาย
อืม
ครับผมพี่เบนเป็นกำลังใจให้น้องกันครับ
ขอบคุณครับเป็นไงพี่พีครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบกันเวลาร้องเพลงมีความสุข
โอ้
อืมเขาเขาเรียกอะไรเป็นตัวแทนของความสุขได้ดีอ่ะ
อืมอืม
พอเขาหยิบไมค์เขาจะยิ้มแล้วเขาก็ร้อง นั่นคือประสบความสำเร็จแล้วคนดูประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
มีความสุขกับตัวหนู แล้วก็ที่สำคัญก็คือเสียงนิ่ง เสียงนิ่งแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์เพลงถือว่าเข้าใจในการถ่ายทอดเพราะว่า เทคนิคหรือวิธีการต่างๆมันมันถูกต้องหมดเลยมันก็เลยผสมผสานกันจนออกมาเป็นอารมณ์เพลงนะครับปรับนิดหน่อยก็คือเรื่องของน้ำหนัก ของแต่ละคำ น้ำหนักของแต่ละคำมันจะบ่งบอกถึงอารมณ์ของเพลงเพิ่มมากขึ้น หนักแน่นมากขึ้นในอารมณ์ของเพลง อยากให้หนูเติมตรงนี้แล้วก็อยากให้ปรับเรื่องของการออกสำเนียงถ้าเป็นสำเนียงเพลงอีสานยกตัวอย่างเช่นพี่อาจจะไม่ละเอียดทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพ่อกันแล้วแล้วนะครับไม่ใช่แล้ว
อ่า
แล้วกับแล้วคนละอันถ้าอีสานต้องแล้วพ่อกันแล้วเจอกันแล้ว
อ่า
<laughs> ภาคกลางจะอีกแบบนึงพ่อกันแล้วแล้วก็ปิดคำให้ดีพี่ว่ามันจะน่าฟังแล้วก็ใส่น้ำหนักลงไปอีกนิดนึง ก็จะทำให้เพลงสมบูรณ์ขึ้นครับ
ขอบคุณครับพี่แอนครับ
มัน มันมันเข้ากันมากเลยถึงแม้ว่าเขาจะยืนแบบท่าแบบแมนแมนร้องนะ
เออ
แต่ <laughs> คือจะแบบจะแซวตั้งแต่เมื่อวานละ
เออ
แต่เพลงที่เขาร้องอ่ะท่าการวางขาเขายืนเหมือนพี่แฟรงค์เลยอ่ะ
เออกลางๆเลย
เออยืนแบบน้ำหนักเท่ากันสองข้างแบบเท่ากันเลยไม่ต้องขยับอะไรมากคือด้วยด้วยน้ำเสียงแววตาแล้วก็แบบพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันส่งมาถึงคนฟังได้จริงๆแล้วก็แบบ
อืม
รู้สึกถึงถึง ความเป็นนิรันดรของเขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยภาพรวมแล้วด้วยทั้งหมดมันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็เพราะค่ะ
ขอบคุณครับดูเป็นปัญหาเรื่องตอนนี้อยู่ที่สำเนียงสำเนียงเป็นหลักเออเป็นไงครับคุณสลาครับ
ยังประทับใจครอบครัวลิเกครอบครัวนี้นะ ดูเป็นสายเลือดจริงๆนะฮะ ส่วนนิรันดรในเวอร์ชั่นของน้องกันในภาพรวมดีมากเลย เนียน เป๊ะ แล้วก็เสียงเพราะ มันเหมือนจะเกือบจะได้เต็มเลยนะ แต่มันมีบางอย่างที่ขาด และถ้าปล่อยไปนี่มันจะทำให้เราเป็นคนไม่มีเสน่ห์ ในการร้อง นั่นคือพลังเสียง น้ำหนักเสียงที่มันดูมีชีวิตชีวา มันไม่มี มันเรียบไปหมดเลยลูกเรียบจนคนเดินเที่ยวงานนี่เดินผ่านไม่แวะดู
อืม
ทำยังไงที่จะทำให้คนที่เที่ยวงานเดินไปเดินมานี่หยุดแล้ว ตามหาเสียงเรา
อืม
ครูแนะนำว่าหนูต้องหนักกว่านี้ลูกมีชีวิตชีวากว่านี้ ถ้าขาดตรงนี้ปุ๊บนี่มันจะทำให้เสน่ห์มันจาง และมันจะดูเฉยๆในความรู้สึกคนฟัง ทั้งๆที่หนูเสียงเพราะร้องก็ไม่ผิด
อืม
อาจจะมีหลุดๆนิดๆหน่อยๆแต่ถือองค์รวมนี่ถือว่าดีเลยแต่พอน้ำหนักไม่ได้มันจาง ทำยังไงจะไม่จางนั่นคือการบ้านของกันครับ เราดูครับ
ขอบคุณครับ และวันนี้ใครจะได้แชมป์ไปครอบครองขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ วันนี้ เป็นการปะทะกันของสายหวานฮะเสียงหวานกันทั้งคู่เลย ครูท้าดวลพลอยจากสมุทรสาครจะฝ่าด่านแชมป์ของเรากันไปได้หรือไม่ฮะ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์ คะแนนแรกขอดูจากพี่พีครับ วันนี้ดวลกันสุดมันฮะระหว่างพระเอกลิเกสาวของเรา กับนักศึกษาดนตรีจากสมุทรสาครพลอยครับพี่พีเสดิร์ดมอบคะแนนให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ กันครับผม สงสัยชุดจะตึงจริงว่ะ <laughs> คะแนนต่อไปขอดูจากครูสลาครับ ตอนนี้การนำอยู่ฮะนั่นหมายความว่าถ้าการมีชื่อเป็นชื่อต่อไปแล้วก็เธอคือแชมป์สมัยที่สองทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อของพลอยเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งต้องดูคะแนนสุดท้ายจากพี่แอนซีเรียม ครูสลาคุณวุฒิมอบคะแนนให้แก่ กันครับผมแชมป์สองสมัยจ้า ขอดูคะแนนจากพี่แอนครับกันครับ เป็นยังไงครับครูสลาครับ
คู่นี้โดยความเห็นของครูครูว่า จุดต่างอยู่ที่คนหนึ่งเสียงสั่นกับอีกคนเสียงไม่สั่นเท่านั้น
อืม
นอกนั้นดูเหมือนว่าเท่ากันหมดเลยลูกหนึ่งร้องเพลงเป็น เก็บรายละเอียดได้ดีแล้วก็เข้าใจวิธีการร้อง และก็เรียบเหมือนกัน <laughs> เรียบเหมือนกันเพียงแต่ว่าเสียงน้องพลอยจะมีอาการสั่นในเส้นเสียงก็เลยเป็นรองตรงนี้นะลูกลองไปดูตัวเองว่ามันเป็นเพราะต้นทุนหรือเป็นเพราะเราประมาท ถ้าเป็นเพราะต้นทุนก็ต้องฝึกให้หนัก และทุกอย่างก็จะก็จะดีขึ้นลูกลองดูครับ
ขอบคุณครับ แล้ววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาทค่ะคุณพลอยค่ะและตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์สองสมัยกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยโลแลนเนทูรา เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้นแชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น แชมป์สองสมัยไปเท่าไรดี เชิญจ้าพระเอก
ห้าหมื่น
ในสมัยแรกครับสะสมจากโลแลนด์เนทูราไป หนึ่งหมื่น บาท ดูซิว่าสมัยที่สอง
ห้าหมื่น
วงล้อจะยกให้เท่าไหร่ ผมชอบเพชรวิบวับบนวงล้อเลย สองหมื่นนี้เออไปหมื่นหนึ่ง ไปสองหมื่นเลยไปงั้นไปห้าหมื่นเลยไปห้าหมื่นเลยไปเออ เชียร์ไม่ถูกเลย อ้าวเป็นแชมป์สมัยที่สองฮะสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท ทุนเดิมมีอยู่ หนึ่งหมื่น บาทฮะวันนี้รับทุนใหม่อีก ห้าพัน บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากโลแลนด์นันทราอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอ้สนุกจริงๆวันนี้ขอบคุณนะศิลปินรับเชิญคนพิเศษของเราเบนซ์เมืองเลยไทดอลมิวสิกจ้า คราวหน้าคราวหน้าจะส่งเครื่องมาอีกไหมคะ
น่าจะค่ะ
น่าจะนะคะเออไงไงก็เย็บขยายข้างหลังหน่อยนะจะได้หายใจคล่องๆเอาล่ะติดตามการเดินทางของนักสู้ของเราและแชมป์ของเราได้ฮะหกวันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดกระดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.